ทีมแชมป์นะครับได้แก่ทีมไชนีสไทเป ในสนาม เริ่มเล่นได้เลยนะครับไม่เป็นไรนะครับสำหรับทีมดารานะครับ
กับพี่น้องที่อยู่ข้างสนามนะฮะ ก็ขออนุญาตนะครับหลบสายตานิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมจะพาก็เห็นแต่แผ่นหลังท่านเต็มๆเลยทีเดียว
ส่วนขณะนี้นะครับบนอัศจรรย์นะครับ จะทำการ มอบถ้วยรางวัลชนะเลิศนะครับแชมป์ ดิวิชั่นสองนะครับ เช่นฟาวเดชั่น นะครับและทีมแชมป์นะครับสำหรับปีนี้ก็ได้แก่ทีม Chinese Taipei และขอเสียงปรบมือให้ทีมแชมป์ด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็เริ่มเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วครับทางช่องเจ็ดบุกมาหมายเลขเก้าส่งให้อีกทีครับโอ้โหเป็นเรื่องไม่น่าเชื่อครับด้วยกติกามารยาทนั้นไม่ได้มีองค์ความรู้กันเลยทีเดียวครับ ให้กับพี่บวยต่อมาด้วยหมายเลขหนึ่งครับให้กับหมายเลขเก้าอีกครั้งหนึ่ง ส่งไปส่งมาครับท้าย ไปแล้วครับแล้วคิวที่สี่ให้กับหมายเลขเก้าครับ กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันกลางสนาม โอ้โหเป็นเรื่องไม่น่าเชื่อครับใช้ปูใส่กระด้งยังไงบอกไม่ถูก นี่เป็นลักบี้ทัชนะครับไม่กล้าแท็กจริงนะครับเพราะว่า เดี๋ยวช่องสามช่องเจ็ดอาจจะไม่มีบุคลากรไปถ่ายนะครับ ตอนนี้ช่องเจ็ดบุกต่อเนื่องโดยหมายเลขเก้าครับส่งกลับคืนให้กับหมายเลขสิบลงให้พี่บวยอีกครั้งหนึ่งจะทำยังไงครับด้วย body อันสูงใหญ่ใช้ความเร็วอันมุ่งมั่นของเขาวิ่งไปแล้วครับโอ้โห แล้วทิ้งตัวลงข้างล่างครับด้วยรายการสูง โอ้โหไหลเป็นไหลเลยทีเดียวครับพี่บวย ไม่ทราบว่าเอาอะไรยัดในเสื้อฮะกล้ามเนื้อใหญ่เหลือเกิน ก็ขอชวนพี่น้องนะครับทุกคนก็ขอชวนเล่นกีฬานะครับเสียเหงื่อให้กีฬาดีกว่าเสียน้ำตาให้คาเฟ่ ลูกนี้ช่องสามเตะพุขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็วิ่งมาออกทางด้านซ้ายมือ ครับตอนนี้ช่องเจ็ดเป็นผู้ได้ทำการเล่นฟุตบอลนะครับ เอาครับก็ยังงงงฮะก็ชีวิตก็ยังไม่เคยได้รักบี้สักครั้งหนึ่งนะครับ เรียบร้อยไปแล้วครับโยนกลับหลังครับแม่ สะดุดล้มครับให้กับหมายเลขหนึ่งกรรมการก็ชี้ไปด้านหน้าครับ ช่องเจ็ดยังได้ครอบครองบอลอยู่นะครับ โอ้โหลูกนี้การโยนในมืออาชีพมากครับลอยบนอากาศเกือบชั่วโมงครึ่งโอ้โหนี่เหมือนบิ๊กเปี้ยวเลยบอกไม่ถูก โดนทันนะครับ โอ้โหโดยหมายเลขสิบเนี่ยฟิตมากครับเมื่อคืนอาจจะนอนแต่หกโมงเย็นแล้วนะครับ ไปแล้วอาจารย์บ๊วยส่งให้เพื่อนร่วมงาน ออกไปทางกราบซ้าย ยังได้เล่นอยู่ครับเตะจุดพุขึ้นมาครับกะว่าจะไปตายดาบหน้า หมายเลขหกครอบครองผมไปแล้วเอาแล้วไปแล้วครับห้าเชิดคอตั้งไปแล้วหมายเลขหกส่งให้กับหมายเลขแปด โอ้โหเป็นเรื่องไม่น่าเชื่อครับเล่นแต่ฟุตบอลนะส่งไปข้างหน้าไม่ได้นะฮะ ต้องส่งกลับหลังนะครับ โอ้ตอนนี้ พี่หนูของเราเนี่ยก็ วางแผนกันน่าดูครับให้กับหมายเลขสิบสองมาแล้วช่องสามของเราเป็นบุกการบุกแบบครั้งแรกครับให้กับหมายเลขเตะจุดพุกขึ้นมาได้ประมาณเมตรห้าสิบ โดนตัดเข้าไปโดยช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณไปแล้วครับแม่ มองไกลๆใส่เสื้อเหลืองนี่ ไปแล้วอาจารย์บ๊วยหรือเปล่าครับ อย่างมุมนั้นตามนั้นหลุดหลุดมาไปแล้วโอ้โห กรรมการเป่าครับลูกนี้ไปคว้าแขน อ้าวอาจารย์บ๊วยจับมาแล้วไปแล้วครับ โอ้ยโอ้โห ล้มลุกคลุกคลานนะเป็นเรื่องไม่น่าเชื่อครับวันนี้มากันเต็มร้อยทั้งสองทีมเลยทีเดียวครับ สู้กันก็ประมาณสิบนาทีนะ เอาไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วเอายังไงหมดแรงครับเพื่อนช่วยด้วยลงหมายเลขสิบเอ็ดครับ ไปส่งกลับมาที่หมายเลขห้าอีก ไปด้วยหมายเลขสี่ครับเอาไปเลยครับมองซ้ายมองขวายังไงเอาเอาเอาโอ้โห วางพรายไปเรียบร้อยครับช่วงช่องสาม คุณโจ๊กเกอร์นะครับอาศัยช่วงชุลมุนนะกำลังมีปากมีเสียงก็เล่นเลยทีเดียว โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ โอ้โหรูปร่างผอมบางครับ หุ่นเนี่ยแกนี่มัธยมนะครับแต่ body แกระดับมหาลัยเลยทีเดียว อาจารย์ดูต้องทำอะไรสักอย่างครับฝึกเพลินไม่ได้เลยนะฮะกัปตันดูนี่ต้องวางแผนแล้วนะครับว่าจะเล่น สี่ สาม สาม หรือ ห้า สาม สอง โอ้โหเมื่อกี้ทีมช่องเจ็ดเกือบวางพายแต่ผิดพลาดเล็กน้อยเท่านั้นโดนสวนกลับทันที ตอนนี้เครื่องจักรของช่องเจ็ดคืออาจารย์บ๊วยนะครับ ส่งลูกไปมา ส่งลูกไปมาครับ อ่าในส่วนในช่องสามก็จะได้เปรียบในเรื่องของกติกามารยาทไงว่ามีทีมงานวัชรายุทธสองสามอ้าวไปแล้วช่องเจ็ดเอาไงครับลูกนี้ ตั้งคุก กรรมการว่าแล้วได้